เอาละฮะวันนี้เราจะมาลองจำลองสถานการณ์นะฮะ ในกลุ่มก้อนของรถ ออฟโรดนะรถแรลลี่นะ เขาก็ไปเที่ยวป่ากันแบบปกติเลยนะ ขี่กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆและเขาก็ขี่ไปอย่างเมามันด้วยความเร็ว ประมาณหนึ่งนะ แต่ก็ขี่กันไปเรื่อยๆในพื้นที่เกาะแห่งไหนแห่งหนึ่งที่สวยงามนะ และเขาก็ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ รถเต่าคันนี้ได้ยางแตกนะฮะ ยางแตกตกเหวลงไปเรียบร้อยแล้วฮะตกไปแบบน่ากลัวมาก เหวที่สูงมากโอ้โหครับ เหลือแค่ล้อนะ ล้อหลุดล้อกระเด็นกันเลยนะ โอ้เพื่อนเขาก็ได้มาส่องเห็นพอดีนะ เอ้ยเจ้าตัวเขียวเจ้าลงไปอะไรนั่น จะลงไปทางนี้เผื่อมันเร็วขึ้น ไอ้เจ๊งยังจะมาหาอีก โอ้สภาพเพื่อนของเราก็เละอย่างนี้นะ หากผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะครับเพิ่งพากครั้งแรกเลย